ท่านผู้ฟังที่เคารพครับสารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดสะกิดใจ เอามาฝาก เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับท่านที่เคารพ สารวันนี้ จะเป็นข้อคิดว่าในเรื่องของ ความสัตย์ ความสัตย์หรือสัจจะนั้น สำคัญไฉน <laughs> สัจจะนั้นสำคัญไฉน ทำไมจึง ยกเรื่องนี้มาเป็นสารฝากท่านที่เคารพเนื่องจากว่าในขณะนี้ นักการเมืองกำลังมีปัญหาเรื่องของสัจจะ คือเรื่องของคำพูด สืบเนื่องมาจากว่า พูดไปแล้ว ถ้าไม่ทำตามคำพูด ก็ บอกว่ามันเสียสัจจะ มันเป็น <coughs> คนหล่อแหละ ไม่มีความจริงจัง ไม่มีความจริงใจ อะไรทำนองนี้ เกรงว่า ถ้าพูดแล้วไม่ทำตาม เลือกตั้งสมัยหน้า อาจจะ ไม่ได้รับการเลือกอีกก็เป็นได้อันนี้คือความหวั่นเกรงของบรรดานักการเมืองที่นี่ อยากจะเรียนฝากท่านที่เคารพว่าเรื่องของสัจจะนี่เมื่อพูดแล้วเนี่ยจะทำตามหรือไม่อยากจะฝากเป็นข้อคิดว่าถ้าทำแล้วมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าพูดแล้วไม่ทำมีอะไรเกิดขึ้น เอาผลที่เกิดขึ้นมาเป็นตัวชี้วัดอยากจะให้เอาผลเป็นตัวชี้วัด การกระทำของคนจะดีหรือไม่ดีให้ดูที่ผลการกระทำถ้าผลกระทำนั้น มันเสียมากกว่าได้ถ้าเสียมากกว่าได้แสดงว่าไม่ดีแต่ถ้ามันได้มากกว่าเสียบอกว่า ควรทำฟังให้ดีนะ สัจจะคือคำพูดเนี่ย ถ้าพูดแล้ว ทำตามคำพูดปรากฏว่า มันเกิดผลเสียมากกว่าผลดีคุณพูดว่าคุณจะทำอย่างนั้นคุณจะทำอย่างนี้ เมื่อคุณพูดแล้วคุณทำตามคำพูด ถ้ามันเสียมากกว่าได้ สิ่งนั้นไม่ควรทำ แม้คุณจะพูดก็ตาม ฟังให้ดีๆนะ ที่บอกว่าสัจจะสำคัญไฉนเนี่ย ให้ดูที่ผลของการกระทำ ถ้านักการเมืองพูดว่าถ้าฉันได้เป็นรัฐบาล ฉันจะทำอย่างนี้ ฉันจะเอาพรรคนี้มาเป็นส่วนร่วมในการ จัดตั้งรัฐบาลฉันจะไม่เอาพรรคนี้มาร่วมรัฐบาลพูดแล้วถ้าคุณทำตามไปดูว่าผลที่จะเกิดต่อประชาชนน่ะมันดีมากกว่าหรือมันเสียมากกว่าคุณต้องไปดูผลตรงนั้นไม่ใช่ว่า พูดอย่างนี้ ก็ต้องทำอย่างนี้ แม้มันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีก็ตาม ดังนั้นมันโง่นี่ มันโง่มันโง่ มันโง่ต่างกัน พูดก็จริง ถ้าคุณทำตามคำพูดแล้วมันเกิดผลลบเกิดผลเสียต่อชาติบ้านเมือง คุณขืนทำไปทั้งที่มันรู้อยู่ว่ามันจะเกิดผลเสียต่อบ้านเมือง คุณพูดแล้วคุณทำตามนั้นแล้วมันเกิดผลเสียคุณมารู้อยู่ว่าคุณพูดอย่างนี้แล้วทำตามที่คุณพูด แล้วมันจะเกิดผลเสียต่อบ้านเมืองมากกว่า ผลดี คุณยังขืนทำอยู่คุณก็โง่ดักดานสิ <laughs> เพราะฉะนั้นคำพูด พูดแล้วจะทำตามหรือไม่ทำตามต้องดูที่ว่าผลมันจะเกิด ต่อชาติบ้านเมืองเกิดต่อประชาชน มาก หรือน้อย นักการเมืองมันต้องไปดูตรงโน้นไปดูผลโน่น ไปดูที่ผล เมื่อพูดแล้วว่าเมื่อหลังเลือกตั้งแล้วจะทำอย่างโน้นจะทำอย่างนี้แต่บังเอิญว่าถ้าทำไปตามอย่างที่ตัวเองพูดนั้นมันจะเกิดผลเสียอย่างมากมายมหาศาลแม้พูดแล้ว ถ้าผลตามมามันจะเกิดผลเสียต่อประชาชนและประเทศชาติ คุณก็ไม่ควรทำไม่ควรทำ เพราะฉะนั้นคำพูดจะทำตามหรือไม่ทำตามให้ดูที่ว่าผลที่ คาดว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันจะเสียมากกว่าหรือมันจะดีมากกว่าจงเลือกส่วนที่มันดีมากกว่า แม้คุณจะลั่นวาจาไว้แต่เมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ถ้าทำตามที่พูดไว้น่ะมันเกิดผลเสีย มันไม่เกิดประโยชน์ต่อบ้านเมืองไม่เกิดประโยชน์ต่อประชาชน คุณก็ไม่ควรทำ แต่ถ้าคุณทำไปแล้ว เป็นการฝืนคำพูด ทำแล้วปรากฏว่ามันเกิดผลดีต่อบ้านเมืองอย่างฉับพลันเกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างมหาศาลทั่วแผ่นดินแม้คุณจะเสียคำพูดคุณก็ควรจะเลือกส่วนที่มันดีนี่แหละ คนฉลาดต้องเปลี่ยน ความคิด ไปตามหลักการและเหตุผลฟังให้ดีนะ คนฉลาดต้องเปลี่ยนความคิดไปตามหลักการและเหตุผลแน่นอน ตอนแรกเราคิดว่าเราวางหลักการอย่างนี้แหละ ก็เลยพูดไปอย่างนี้แต่ภายหลังได้รับข้อมูลใหม่มีผู้รู้มาแนะนำใหม่ให้หลักการใหม่มา หลักการใหม่มันดีกว่าหลักการเก่าที่เราคิดเอาไว้ เราก็เปลี่ยนไปตามหลักการใหม่ที่มันดีกว่า ฝากความคิด ทุกคน <laughs> เอาไปคิดดูอย่าเป็นคนแถนตรงอย่าเป็นคนซื่อบื้อพูดอย่างไรแล้วก็จะทำอย่างนั้นทั้งที่ทำแล้วมันจะเกิดผลเสียอย่างมากมาย มันก็เป็นความโง่ ของคนคนนั้น <laughs> นี่คือข้อคิดสะกิดแรงๆวันนี้ขอบคุณขอบคุณ